เนื้อหมูครึ่งกิโลเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาผัดเด้อพี่น้องเด้อ มะเขือเทศ แครอท มันฝรั่งพี่น้อง ถั่วมั่งนิดหน่อย เดี๋ยวพี่อ้วนจะผัดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำมันลงไปพี่น้องเอ้ย พริกกระเทียมลงไปพี่น้อง พริกกระเทียมลงไป ผัดก่อนเลยพี่น้องเอ้ย ผัดให้มันหอมเลยพี่น้อง ตามด้วยหมูเลยพี่น้องเอ้ย ทีนี้หมูเด้อ โอ้ ผัดหมูก่อนพี่น้องเอ้ย ผัดหมูครึ่งกิโลก่อนพี่น้อง คั่วหมูไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย คั่วหมูให้เขาสุกเลยพี่น้อง หอมๆเลยพี่น้องเอ้ย ตามด้วยน้ำล้างครกเลยพี่น้องเอ้ย ตามด้วยน้ำล้างครกก่อนพี่น้องเอ้ย ปรุงกันเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตาลพี่น้อง 1 ช้อน ผงนัวพี่น้อง ซอสหอยพี่น้อง ซอสหอย ใส่ไปหน่อยพี่น้อง ฝาเขียวพี่น้อง ฝาเขียว ฝาเขียวลงไป ผัดให้เข้ากันก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ผัดให้เข้ากันหอมๆเลยพี่น้องเอ้ย ตามด้วยมะเขือเทศ แครอท มันฝรั่ง ตัวลงไปผัดเลยพี่น้อง เดี๋ยวรอเขาเดือดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ พี่น้องเอ้ย สุกแล้วพี่น้องเอ้ย ทีนี้ สีสันน่าทานไหมจ๊ะพี่น้อง ผัดหมูใส่มันฝรั่งแครอทพี่น้อง น่าทานไหมจ๊ะ สุกแล้วก็ตักเสิร์ฟ ผัดหมูใส่แครอทเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่มันฝรั่งพร้อมพี่น้อง แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ใส่ถั่วฝักยาวนิดหน่อยพี่น้อง พริกซอย แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเอฟซีพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจพี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำๆรวยกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะครับเนาะ วันนี้พี่อ้วนได้ผัดหมูใส่แครอทใส่มันฝรั่งเด้อพี่น้องเอ้ย มีถั่วมั่งนิดหน่อยพี่น้อง ถั่วฝักยาวเรา พริกซอยพี่น้อง มาทางไกลทางไกลเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำพี่อ้วน ผัดหมูใส่มันฝรั่ง พี่น้องแต่แครอทพี่น้อง โอ้แซ่บๆเลยล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สุดยอดพี่น้อง แซ่บ โอ้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยนัวๆแซ่บๆ โอ้พี่น้อง พี่น้องเอ้ย ข้าว ใส่มะเขือเทศน้ำพี่น้องเอ้ย ซอยลูกโดดพร้อมพี่น้องมีลูกโดดพร้อม พริกซอยโอ้ แซ่บ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพี่น้อง แซ่บ หวานมากเด้อพี่น้องเอ้ย หวานพอดีๆพี่น้องไม่หวานมาก กินข้าวสวยนี่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เท้าเข่านี่โอ้ ยายบอกว่าแซ่บแซ่บแซ่บ ยาย เขาก็บอกว่าแซ่บแซ่บแซ่บโอ้ มันฝรั่งกับนุ่มๆพี่น้อง ความขาวมา ดินซ้ายดินขวาอยู่พี่น้องเลย เศร้าอย่างแซ่บเลยพี่น้องเลย เศร้าอย่างแซ่บเลยพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้อง เศร้าเขาอย่างแซ่บเลยพี่น้องเลย ลองทำดูเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บอยู่พี่น้อง มันฝรั่งแครอท มะเขือเทศพี่น้อง โอ้แซ่บพี่น้องเมนูนี่ ผัดหมูใส่มันฝรั่งใส่แครอทพี่น้อง แซ่บๆเลยพี่น้องเลยมื้อนี้ พี่อ้วนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ลาละครับอย่าเก็บอย่าจนเด้อพี่น้องเลยลำๆเลยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะสวัสดีครับผม